สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่คุณอัจฉริยะได้เคยออกมาพูดถึงคดีของน้องชมพู่ว่าจะมีการฟ้องร้องค่าเสียหายให้กับแม่น้องชมพู่กับจำเลยก็คือนายเชพล ซึ่งมีการพูดถึงและพูดคำคำหนึ่งที่บอกว่าผมจะฟ้องไม่ให้เหลือแม้แต่ฝาบ้าน จะให้นายชัยพลนั้นกลับไปอยู่ที่เดิม ซึ่งจากประเด็นนี้นั้นทางด้านของทนาย ซึ่งทนายท่านนี้ได้มีการพูดถึงประเด็นที่คุณอัจฉริยะได้มีการบอกว่า จะฟ้องไม่ให้เหลือแม้แต่ฝาบ้าน โดยได้พูดถึงบอกว่าเขาได้ฟ้องกันยังไงบ้าง ในเรื่องของคดีของน้องชมพู่นั้น การฟ้องร้องเรามาดูกันว่าฟ้องไม่ให้เหลือแม้แต่ฝาบ้าน ในคดีของน้องชมพู่มันมีความหมายที่เป็นยังไงกัน ให้เรานั้นมาดูกัน โดยทนายท่านนี้บอกว่าได้แบ่งออกเป็นสองส่วนในคดีของน้องชมพู่ ส่วนที่หนึ่งก็คือคดีอาญา และส่วนที่สองก็คือคดีแพ่ง ส่วนคดีอาญานั้นได้รับโทษก็คือจำคุก ส่วนคดีแพ่งได้รับโทษก็คือเรียกค่าเสียหายแล้วมันจะได้เกี่ยวอะไรกับที่เขาว่าฟ้องไม่เหลือแม้แต่ฝาบ้าน การฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านเลย อันดับแรกก็คือแม่น้องชมพู่นั้นต้องสู้ให้ชนะคดีก่อน และถ้าหากเกิดชนะคดีแล้ว คือชนะคดีอาญา นายพลก็ต้องมีการติดคุก ถ้าหากว่าแพ้คดีนะ สมมุติถ้าหากนายพลแพ้คดี นายพลนั้นต้องติดคุกในส่วนของแพ่งในการเรียกค่าเสียหาย จะต้องมาพิสูจน์กันว่าทางนู้นเขาเรียกค่าเสียหายมาเท่าไหร่ และที่เป็นข่าวอยู่ก็คือ ห้าล้านบาท ศาลก็จะมาดูว่าคุณเสียหายถึงจำนวนเงินถึง ห้าล้านบาทหรือเปล่า เป็นหน้าที่ที่แม่น้องชมพู่นั้นจะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าแม่น้องชมพู่นั้นเสียหายถึง ห้าล้านบาท ต้องพิสูจน์ให้ได้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็จะให้ตามความเหมาะสมและความเป็นจริง ถ้าศาลให้ห้าล้าน ก็ต้องมาดูกันว่าทางนายพลนั้น ว่าจะมีทรัพย์สินถึงห้าล้านบาทหรือไม่ ถ้ามีตังจ่ายห้าล้าน นายพลก็จ่ายไป ถ้าจ่ายไปแล้วติดคุกแล้วบ้านก็ยังอยู่ทั้งฝาบ้าน ถ้ามีจ่ายแค่แสนเดียวในเงินห้าล้าน นายพลเขาอาจจะมีการถูกยึดทรัพย์ บังคับคดีชดใช้ค่าเสียหายในจำนวนเงินห้าล้านบาทอาจจะเป็นที่มาของการฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้าน ส่วนคดีและขั้นตอนก็คงอีกนานแต่อันดับแรกก็จะต้องมีการชนะคดีให้ได้ก่อนนะทางฝ่ายแม่น้องชมพู่แต่ถ้าชนะคดีได้ก็แสดงว่านายพลนั้นทำผิดจริงนายพลก็ติดคุกและไม่เหลืออะไร แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายเท่าที่ดูยังไม่เห็นพยานหลักฐานอะไร ที่ว่านายพลนั้นเป็นคนกระทำความผิดการที่จะฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อันดับแรกคุณจะต้องชนะคดีก่อน เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เอาละเว้ยคุณทนายบอกแล้วอย่าปากเปาะ คุณทนายเกไลอีกแล้วประเด็นเดิมค่าเสียหายกรณีน้องชมพู่เสียชีวิต สงสัยจะหาคอนเทนต์ไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่ากระแสจะตีกลับโดนสวดยับกันแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า ที่น่าสนใจก็คือไลฟ์ของทนายวันนี้มีแต่คำว่าห้าล้าน คำว่าได้ไม่ถึงล้านคำว่าศาลจะให้แค่แสนสองแสนไม่เอ่ยเลย ดีละครับคุณทนายเราไม่ใช่ศาลไปตัดสินแทนท่านได้ยังไง เดี๋ยวเขาจะว่าได้ เรียนกฎหมายซะเปล่า แต่กลับก้าวล่วงศาลอีอี โดยวันนี้นั้นออกมาไลฟ์บอกว่า ถ้าชัยพลแพ้คดีในส่วนแพ่ง ก็ต้องพิสูจน์กันตามที่เป็นข่าวอยู่คือห้าล้านบาทศาลต้องมาดูข้อเท็จจริงว่าคุณเสียหายห้าล้านบาทหรือเปล่า เป็นหน้าที่ที่ฝ่ายแม่น้องชมพู่จะต้องพิสูจน์ว่ามีความเสียหายอะไรอย่างไรถ้าพิสูจน์ได้ห้าล้านศาลก็คงจะให้ห้าล้าน ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็จะให้ตามความเหมาะสมตามความเป็นจริง แต่ถ้าชนะคดีได้ก็แสดงว่านายพลนั้นทำผิดจริง นายพลก็ติดคุกและไม่เหลืออะไรแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายเท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นพยานหลักฐานอะไร ที่ว่านายพลนั้นเป็นคนที่กระทำความผิด การที่จะฟ้องไม่เหลือฝาบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อันดับแรกคุณแม่น้องชมพู่จะต้องชนะคดีก่อน ส่วนเมื่อวานนี้นั้นทนายท่านนี้ก็มีการไลฟ์ที่บอกว่าจ่ายกันไม่ถึงหรอกครับห้าล้านบาทเป็นเรื่องที่เกินไปไม่สามารถเรียกได้ถึงห้าล้านหรอก เวลาศาลตัดสินเขาก็จะดูจากความเสียหายที่แท้จริงเท่าที่ดูก็ไม่ถึงห้าล้านล้านหนึ่งก็ไม่ถึงห้าล้านเป็นไปไม่ได้ กรณีของน้องชมพู่เรียกไปห้าล้านศาลอาจจะให้แค่แสนสองแสนก็เป็นไปได้ หรือให้มากกว่านั้น แต่ผมยืนยันแน่นอนไม่มีทางถึงหนึ่งล้าน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จากที่ไม่เคยสนใจตอนนี้โคตรเกลียดมันเลย ไอ้ฝ่ายลูกเขาตายไม่ใช่ไฟไหม้บ้าน จะกี่บาทก็ช่างใช่เงินพวกคุณล่ะ คุณทนวยช่วยอ่านเม้นหน่อยนะมีแต่คนชมคุณล้วนๆเลยไม่มีใครด่าแกเลย มันก็โง่เนาะเป็นทนายฝ่ายจำเลยแต่มานั่งไลฟ์ถึงผู้เสียหาย มันไม่รู้หรือว่าผิดจรรยาบรรณของทนาย กับหมิ่นถ้าเป็นคนอื่นเขาเล่นงานทนายคนนี้แล้ว ทนายตวมเจ้าของคดีเขาไม่เคยออกมาพูดนะ แต่นี่ถูกแต่งตั้งแล้วดันมาพูดแบบนี้ เข้าทางจำเลยแบบนี้เสียดสีผู้เสียหายโจทก์มันผิดนะ อีกอย่างถ้าแม่น้องชมพู่เขาเขียนพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ในการเติบโตของลูกเขา มีมูลค่ามากกว่าห้าล้านได้เพราะคำว่าชีวิตหนึ่งชีวิตมันประเมินค่าไม่ได้แต่เพื่อเยียวยาในบางสิ่งที่เสียไปได้ ศาลเขาพิจารณาอยู่แล้ว ยิ่งเสือกออกมาแพมชี้ช่องทนาย ลุงอาจคงจัดเต็มนั่นแหละ ออกมาพูดเหมือนมั่นใจว่าจำเลยจะชนะเนาะ ไปดิวกับบิ๊กบิ๊กมาเท่าไหร่ล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ใช่มันบอกแค่แสนสองแสนผมว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งล้านบาทไปตีค่าลูกเขาได้ไง ต่ำแบบนั้นชีวิตลูกเขา ลูกน้อยเขาทั้งคน อยากให้มีใครจัดเต็มทนายหิวแสงคนนี้สักดอกครับอีอี จริงๆก็ไม่ควรออกความเห็นในเรื่องนี้เพราะถูกแต่งตั้งเป็นทนายจำเลยแล้ว ทนายจะตามทันเขาบอแม่น้องไม่เอาแล้วนะห้าล้านนั่นแต่จะเอาสิบล้านแล้ว รอให้ลูกทนายตายก่อนนะ ไม่มีลูกและก็ไม่มีน้ำยา ไม่น่ามันถึงไม่รู้คำว่าพ่อแม่ความเจ็บปวดเป็นยังไง เมื่อวานเราเข้าไปคอมเมนต์ไปว่าเสียชื่อเสียงสถาบัน เรียนจบทนายมาได้ยังไงส่วนวันนี้ยิ่งแล้วไปใหญ่สถาบันทนายเสียหายหมดกันแค่เพียงค่ำคืนเพียงคืนเดียวกับคำพูดตามแบบจำเลยพวย โอ้ยเนาะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงหนอ ศีลเสมอกันทนวยกับลูกความ ก็ถ้าลูกเขาไม่ตายเขาโตมามีหน้าที่การงานเขามีโอกาสหาเงินได้มากกว่าห้าล้านไหม ผมไม่มีไม่พอสมองยังไม่มีอีกด้วย ทำเป็นเล่นไปขนาดน้องนักศึกษาตกรถเมล์เสียชีวิตศาลก็ยังสั่งให้จ่ายห้าล้านนั่นแค่ความประมาทของคนขับรถนะ แล้วนี่คดีน้องถ้าแม่น้องสู้ชนะว่าเจตนา มีการไต่ตองไว้ก่อนล่ะจะต้องจ่ายขนาดไหนคิดดู ต้องจ่ายคำนวณค่าขาดความรักและสูญเสียเป็นช่วงๆของเวลาอายุ จาก สามถึงห้า ขวบลูกกำลังน่ารักมากๆที่มีให้กับครอบครัว จากห้าขวบถึงสิบขวบคำนวณออกมาเป็นรายวันคิดเฉลี่ยออกมาเป็นค่าแรงค่าช่วยเหลืองานพ่อแม่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบวกค่าขาดความรักจากลูกวันละหนึ่งร้อยห้าสิบจากอายุสิบขวบถึงสิบห้าขวบช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านได้แล้ว วันละสองร้อยบวกค่าขาดความรักจากลูกวันละสองร้อย จากอายุสิบห้าถึงยี่สิบ ค่าช่วยพ่อแม่วันละสองร้อยห้าสิบ ค่าขาดความรักของพ่อแม่วันละสองร้อยห้าสิบอายุยี่สิบถึงยี่สิบห้า ค่าช่วยงานพ่อแม่วันละสามร้อย ค่าขาดความรักของพ่อแม่วันละสามร้อย อายุยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลูกเรียนจบปริญญาแล้ววันละห้าร้อยค่าขาดความรัก วันละ ห้าร้อย ลูกกำลังเป็นสาวน่ารัก อายุสามสิบถึงสามสิบห้าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่าเฉลี่ยสำคัญตามวัยและตามอัตรารายได้ของลูกที่ได้เพิ่มแต่ละปี คิดจากเงินเดือนขั้นต่ำจากการบรรจุข้าราชการหลังจบปริญญาตรี สามสิบห้าถึงสี่สิบ เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสินสอด สามแสน บวกประมาณเงินช่วยฝ่ายเจ้าบ่าว บวกประมาณเงินช่วยฝ่ายเจ้าสาวบวกทองมันยี่สิบบาท ประมาณบวกการสูญเสียที่จะมีหลานในอนาคต คูณเป็นช่วงๆแล้วเอาแต่ละช่วงรวมกันได้เท่าไหร่แล้ว แล้วแต่ศาลท่านจะพิเคราะห์ ถ้าผู้ต้องหาจ่ายเท่ากับยอมรับไกลๆว่าผู้ต้องหานั้นผิดจำนวนเงินเป็นประเด็นรองซึ่งศาลเขาพิจารณาเอง ห้าล้านมันไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ต้องเสียลูก ลูกน้อยไปในวัยสามขวบ ลูกกำลังน่ารัก เป็นเราเราก็ไม่เอา เอาเงินล้นฟ้ามาเราก็ไม่เอา ขอเพียงให้ชีวิตน้อยๆของลูกเรา อยู่กับเราตลอดไป ขอเพียงแค่นี้ แต่พวกแกกลับเอามาประเมินกับมูลค่าของเงิน บอกว่ามันมากไป บักล้านหัวหมิ่งชีวิตเด็กคนหนึ่งแลกไม่ได้ด้วยซ้ำกับห้าล้าน มันยังน้อยไป เรียนกฎหมายมาซะเปล่า ดูดูแล้วหน้าตาก็เหมือนแอดดี้ผีน่ารักนะทน่วมคนนี้ แสดงว่าเมื่อวานบักพวย มันไม่ได้แจกกล้วยนะสิ หรือกลัวโดนศาลฟ้องดูหมิ่นก้าวล่วง ถึงขั้นกับถอนใบอนุญาตว่าความเลยนะ หูหูลิ้นสองแฉก เอ๊ะ ยังไง เรื่องเดียวกันแต่พูดไม่เหมือนกัน เชื้อพวยแรง ดูดซึมเข้าเส้นเลือดเลยหรือ ไอ้โหลนมันอยากเป็นศาลเอง มันอยากตัดสินเอง มันบ้าไปแล้ว สงสัยพ่อปู่ของมัน ปู่อะไรนะ ปู่พญางูเขียวเข้าสิงมันแล้ว ที่สุดพวกแกก็ต้องยอมรับทุกเคส ล้านของแกไม่เอานะ เหม็นหัวว่ะ ถ้าทำผิดจริงมีมาแค่ไหน ก็ขอให้กลับไปเหลือเท่าเดิม และต้องติดคุก รับกรรมที่ทำ สาธุสาธุ พลิกลิ้นอย่างไวอีวอก อีกอย่างเป็นทนายมีหน้าที่ที่จะว่าความ ไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสิน ดังนั้นอย่าตัดสินแทนศาลท่าน พวกนี้อยู่มอเมาะแมะแมะไม่เป็นเนาะ ดินตั้งแต่จำเลย ฮอดทนายคัก เด็กคือคนไปตีราคาให้ลูกคนอื่น พูดตายจะตีราคาใหม่ อุบาท มนุษย์ไร้สติมโนธรรมนะ ชีวิตทุกคนมีค่า อย่าพูดว่าชีวิตเด็กคนหนึ่งเท่านั้น เท่านี้พอ ทนายคนนี้เราไม่ชอบในคำพูด และก็ไม่ให้ราคา